เมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงคะ หลับแล้วตื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่า ไออาการหลับยากหลับหลับตื่นตื่นมึนมึนงงงตื่นขึ้นมาแล้วเพลียแล้วเหนื่อยมากๆแบบนี้นะคะ เราต้องเริ่มสังเกตตัวเองค่ะ การนอนไม่พอส่งผลถึงสุขภาพองค์รวมนะคะรวมถึงปัญหาเรื่องของการปวดขมับค่ะ ปวดขมับ ปวดท้ายทอย ปวดต้นคอค่ะ ปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะปวดขมับข้างเดียว ปวดหัวค่ะ มีอาการปวดกระหมอกตา ปวดสันจมูก เป็นไมเกรนแบบนี้ ร่างกายอาจจะขาดสารอาหารก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B หรือในส่วนของแมกนีเซียมค่ะ ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยจะมีความจำเป็นต่อการดูแลระบบประสาทและสมองของเราร่วมกันกับวิตามิน B ค่ะ โค้ชเก๋เองก็ได้รับคำแนะนำให้ทานในส่วนของแมกนีเซียมกับวิตามิน B ค่ะ ร่วมกันเพื่อดูแลระบบประสาทและสมองนะคะ ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมซิเตรตค่ะนำเข้าจากทะเลเดดซีเลย มีความเข้มข้นสูงแต่ไม่เสาะท้องนะคะ ตัวนี้ทานครั้งละ 1 เม็ดวันละ 2 ครั้ง มี zinc มีวิตามิน B1 B6 B12 มีเหล็ก มีสังกะสี มีทองแดงค่ะ ทานวันละ 1 เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็นแบบนี้ได้เลย ใครอยากได้ค่ะ กดรับโค้ดส่วนลดในตะกร้าร้านค้าได้เลยจ้า